ลมเย็นฮวยฮวย บรรยากาศดีดี กะอุณหภูมิ 18 องศา บ่หนาว แต่ว่าใส่เสื้อกันหนาวมาเพราะหยัง เพราะว่าลมจ้ะ ลมฮวยฮวยดีคือหยัง มื้อนี้ต้องขอขอบคุณก่อนนะจ๊ะ อันดับแรกขอขอบคุณสุผู้สุคนที่ทักทายกันเข้ามาทางหลังบ้านเด้อจ้ะเด้อ ทางเป็น เขาเอิ้นอิหยังอะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะจ้ะเนาะ ที่ได้มาพบพ้อกัน ที่ได้มาทำความรู้จักกัน หลายๆ ผู้หลายๆ คนเพิ่นทักทายเข้ามาอยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศนู่นประเทศนี้ เยอะแยะไปหมดเนาะจ้ะเนาะ อ้อยก็มีความรู้สึกภูมิใจ ดีใจจ้ะ ดีใจที่คนไทยเฮาอยู่ไสก็บ่ทิ้งกันเนาะ บัดนี้มีพี่คนหนึ่งเพิ่นมีปัญหาจ้ะ เพิ่นมาปรึกษาอ้อยเนาะ อ้อยก็เลยขอเอาปัญหาของเพิ่นเนี่ยมาแชร์ มาแชร์ เพื่อที่ว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆ คน กับพี่น้องหลายๆ คนที่กำลังพบปัญหานี้พอดีเนาะจ้ะเนาะ ว่า เออ ฉันเจอปัญหานี้คือกัน ฉันสิตัดสินใจแบบใดดีวะ แต่อ้อยขอบอกก่อนเด้อค่ะว่า คำแนะนำของอ้อยนี่มันเป็นเพียงแค่คำแนะนำซื่อๆ บ่จำเป็นต้องเชื่อเนาะจ้ะเนาะ บ่จำเป็นต้องเชื่อ อ้อยก็ได้แค่เอาเป็นคำแนะนำไว้ประกอบการตัดสินใจของแต่ละบุคคล ของแต่ละบุคคลเนาะ แล้วแต่วิจารณญาณเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าอ้อยก็บ่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นนำ อ้อยบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนำ อ้อยบ่ได้ศึกษาเรียนรู้นำว่า ฝรั่งที่แต่ละคนไปคบอยู่นั่น เพิ่นเป็นคนลักษณะนิสัยใจคอแบบใดจั่งซี้เนาะ อ้อยก็แค่ออกมาแชร์ความรู้สึก แชร์แบบคำแนะนำซื่อๆ ปัญหาของพี่เพิ่นก็เขียนมาถามก็ประมาณว่า เพิ่นกับแฟนฝรั่งคนเนี้ยคบกันได้ประมาณปีกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ฝรั่งก็เคยไปอยู่นำเพิ่น ไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเพิ่นเนี่ยประมาณ 2 เดือน แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ก่อนหน้านั้นก็ฝรั่งเขาเช่าโรงแรมอยู่นั่น 3 เดือนก่อนหน้านั้นละเด้ แล้วก็ 2 เดือนหลังนี่มาอยู่อพาร์ตเมนต์นำพี่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าตอนที่อยู่นำกันน่ะ ฝรั่งเพิ่นก็เคยพาไปเฮ็ดวีซ่าเยี่ยมเยือนละเทื่อหนึ่ง หากแต่ว่าล้มเลิก เพราะว่าทะเลาะกัน เพิ่นว่าพังเนาะ บ่ได้ไปต่อประมาณนี้นะ อาจจะทะเลาะกัน เพิ่นว่าทะเลาะกัน ก็มีปัญหากันมาตลอด แล้วก็ปัญหากันเรื่องเงินนำ เพิ่นว่าซี้เนาะ เพิ่นเลยถามอ้อยว่าอยากจะถามความคิดเห็นว่าจั่งใดดี เพิ่นควรจะไปต่อหรือพอส่ำนี้เนาะ สำหรับโตอ้อยเด้อจ้ะ ถ้าเกิดว่า อ้อยยังเว้าบ่จบเนาะ พี่เพิ่นว่าตอนที่ฝรั่งอยู่โรงแรมน่ะ ฝรั่งเพิ่นสามารถจ่ายค่าเช่าได้เนาะ แต่ว่า บัดนี้แต่ว่าพอย้ายมาอยู่นำเพิ่น 2 เดือนเนี่ย เพิ่นว่าฝรั่งบ่ได้ซ่อยหยังเพิ่นเลยจักบาท ว่าซั่นว่า ค่าน้ำค่าไฟก็บ่ซ่อยจ่าย เพิ่นต้องมาหาจ่ายเอง เพิ่นก็มีปัญหากันเรื่องนี้แหละจ้ะพี่น้อง เรื่องว่าฝรั่งบ่ซ่อยเหลือนี่แหละเนาะ บัดนี้พอฝรั่งกลับไปกรุง เอ้ย บ่แม่นกลับไปกรุงเทพฯ กลับไปประเทศเขา ฝรั่งก็ติดต่อมาหาเพิ่นว่า เออ ฉันอยากจะให้เธอเดินเอกสาร เดินเรื่องมาเยี่ยมเยือนฉันที่ประเทศบ้านฉัน มาเที่ยวเล่นบ้านฉัน ว่าบ้านฉันเป็นแบบใด พร้อมกันกับเตรียมเอกสารแต่งงานมานำ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยอยากสิปรึกษาเนาะจ้ะเนาะ อ้อยก็เอามาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ซ่อยกันออกความคิดเห็น คอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าแต่ละคนเพิ่นบ่คือกันเนาะ ผู้ลางคนเขาบ่ได้มีโอกาสที่จะพ้อฝรั่งง่ายๆ ผู้ลางคนก็ย่างไปไสก็พ้อจั่งซี้นะ มันบ่คือกันเนาะ อ้อยก็เข้าใจว่าเพิ่นน่ะ อาจจะต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ยาวนานที่สุดประมาณนี้นะ แต่ว่าให้ดีที่สุดประมาณนี้นะ แต่ว่าอ้อยก็อยากจะแนะนำเพิ่นเนาะว่า ถ้าเป็นลักษณะนี้ สมควรจบพอส่ำนี้จ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าตั้งแต่เฮาเพิ่งเริ่มคบกัน เขาก็ยังบ่เปิดใจให้เฮาส่ำนี้แล้ว เฮาบ่ต้องไปต่อเนาะ บ่ต้องไปต่อจ้ะ ขนาดมาอยู่นำเฮาตั้ง 2 เดือนขนาดนั้น ค่าน้ำค่าไฟยังบ่กล้าซ่อยเฮาพอบาท แล้วคันเฮาไปอยู่บ้านเขา บ่เหลือ บ่เหลือจ้ะพี่ บ่เหลือเนาะ เดินหน้าหาใหม่จ้ะ แบบนี้เดินหน้าหาใหม่ แม่นบ่ล่ะ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็อยู่ผู้เดียวก็ยังอยู่ได้ บ่ตาย บ่ตายดอก หาเอาใหม่ ลักษณะนี้ คอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อ้อยก็เว้าตามความรู้สึกอ้อยเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ตั้งแต่ตะกี้เฮาก็อยู่ผู้เดียวดอก เฮาก็ยังอยู่ได้ ค่าน้ำค่าไฟเฮายังหาจ่ายเองได้ แม่นบ่ล่ะ ผู้ลางคนนี่ อันนี้บ่ได้เว้าถึงพี่เขาแล้วนะ อันนี้เว้าถึงผู้ลางคนเนาะ ผู้ลางคนนี่เห็นว่าเป็นฝรั่งนี่คั่วไว้ก่อน ฟ้าวคุบไว้ก่อน มันบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ เฮาต้องเลือกคือกัน บ่แม่นว่าให้แต่เขาเลือกเฮา เฮาก็ต้องเลือกเขาคือกัน บ่แม่นว่าผู้ลางคนเห็นว่า โอ้ เป็นฝรั่งซ่างมัน ว่าแต่ได้ไปประเทศเขากูสิเฮ็ดงานเอา มันแม่นอยู่ ผู้ใดเขาก็ตั้งใจว่าเฮ็ดงานเอาล่ะ แต่ว่าก่อนที่คุณสิได้เฮ็ดงานน่ะ คุณเว้าภาษาเขาเป็นบ่ คุณมีช่องทางในการไปติดต่อหน่วยงานแบบใดแบบใด คุณรู้หรือยังว่าบ้านที่เขาอยู่น่ะ มันอยู่ไกลออกจากเมืองไกลบ่ มันเดินทางสะดวกบ่ ผู้ลางคนพู้น สั่วสิถึงบ้าน สั่วสิได้เข้าเมืองไปหาร้านอาหารพ้อนี่ ต่อรถจักว่าจักต่อ จักว่าจักต่อเด้พี่น้อง ผู้ลางคนต่อทั้งรถบัส ต่อทั้งรถไฟก็แล้ว ก็ยังบ่ฮอดอยู่จักเทื่อ ผู้ลางคนใช้เวลา 2 ชั่วโมงในการไปเฮ็ดงานน่ะ ต้องอดทนขนาดไหน ผู้ลางคนว่ามาสมาสิย้าน อยู่บ้านก็เกี่ยวข้าวไถนามาพอแฮงแล้วว่าติ มาอยู่นี่คูณ 10 คูณ 100 จากความอดทน เพราะว่าหยัง เพราะว่าผู้ลางคนมา มันบ่ได้ว่าสิสบายคือกันหมดพี่น้อง ผู้ลางคนมานี่ บ่มีใบขับขี่ก็บ่สามารถที่จะขับรถบ้านเขาได้ แม่นบ่ ก็ต้องเดินทางเอง หาทางเดินทางเอง คันอยากไปเฮ็ดงานก็ต้องกระตือรือร้น ดิ้นรน ถีบเจ้าของเองจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสิมาเมืองนอกนี่ ต้องได้คู่ที่ซัพพอร์ตเฮาพอสมควรเด้ ได้กำลังใจจากแฟน ได้กำลังใจจากเจ้าของ ได้กำลังใจจากทางบ้าน เฮาจั่งสิสู้และอดทนไปได้ มันจั่งจะรอด มาเมืองนอกนี่ คันพ้อคู่ดีนี่ก็อิหยังก็ง่ายง่ายง่ายหมด ง่ายทุกสิ่งทุกอย่าง สะดวกสบาย เลิศเลอเพอร์เฟกต์ แต่ถ้าเกิดเจอคู่ที่เขาบ่ซัพพอร์ตเฮา เจอคู่ที่เอารัดเอาเปรียบเฮา ส่ำตกนรกทั้งเป็นจ้ะพี่น้อง อย่าว่าอ้อยเว้าเกินจริงเด้อจ้ะเด้อ พ้อมาแล้วหลายคน เขาพ้อมาแล้วหลายคน เขาเป็นมาแล้วหลายคนเนาะจ้ะเนาะ คันบ่ซั้นบ่กล้าเว้าให้ฟังดอก แต่คันผู้ลางคนเขาได้แฟนดี ได้คู่ชีวิตดีนี่ พาปานอิหยังก็ดีหมด ซี้นกเป็นนก ซี้ไม้เป็นไม้ ให้พาไปนั่นไปนี่ได้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าผู้ลางคนเขามาแล้วมันก็บ่ได้เป็นคือกันหมดจั่งซี้นะ ผู้ลางคนแฟนบ่ให้กินอาหารไทย เธอห้ามมีแม้กระทั่งซอสน้ำปูน้ำปลา มันเหม็น มันเหม็นบ้านเขา เขาก็บ่ให้กินจั่งซี้ ก็ต้องอดต้องทน ผู้ลางคนอยากกินก็ต้องไปลี้ไปเสี่ยงกินอยู่ตามระเบียง ตามห้องใต้ดินจั่งซี้น่ะ เพราะอยากกินไง มันมีทุกรูปแบบจ้ะ เพราะฉะนั้นแล้ว บ่แม่นว่าเห็นว่าเป็นฝรั่งก็ฟ้าวคุบ ฟ้าวคุบ บ่แม่นเด้อจ้า ต้องเลือกคือกัน คันเขาบ่ซัพพอร์ตเฮาตั้งแต่ต้นๆ เว้าอิหยังก็ติปฏิเสธหมดนั่น เฮาก็ปฏิเสธไปโลด บ่เอา บ่งึด บ่ง้อคือกัน หาใหม่ จบจ้ะ เนาะ เอาล่ะจ้ะ สำหรับมื้อนี้น้องอ้อยเฮาก็พอหอมปากหอมคอจ้ะพี่น้อง มาทักทายกันคือเก่า คันมักจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้ะเด้อ อ้อยก็ขอบคุณบักอย่างหลาย เพจน้อยๆ เพจนี้ ช่องนี้กำลังเติบโตนะจ๊ะเนาะ มีหยังก็เขียนเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้จ้ะ สำหรับมื้อนี้อ้อยขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ พร้อมกับบรรยากาศ เห็นบ่ งามบ่ พุ้นน่ะ ดอกข้างหลัง ดอกไม้ข้างหลัง <laughs> ลาไปก่อนจ้า มื้อนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกันใหม่กับคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง